สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม แหม วันนี้ทำไมแดดแรงจังเลยครับ ก็ยังอยู่ที่หน้างานปิดกั้นพนังกั้นน้ำเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมเพิ่งมาถึงครับ โอ้ วันนี้เจ้าส้มลายลงไปข้างล่างแล้วครับ วันนี้น่าจะเกือบจบงานครับวันนี้ จารย์ชูลงไปข้างล่างครับ น่าจะได้ลงไปอีกชั้นหนึ่งครับ ชั้นล่างนั่น ตรงนี้ต้องเอาลงจากพื้นน้ำลงไปอีกเมตร 50 ผลัดกันวิ่งครับ รอบละสองคัน เดี๋ยวถามดูเสี่ยนนท์ก่อนได้กี่เที่ยวแล้ว วันนี้จารย์โอไม่ได้มาครับ ผมรับหน้าที่ขับรถไถเองวันนี้ ประมาณที่ไว้ ฮะ ประมาณที่ไว้
30 เที่ยวนี้
ฮะ
30 เที่ยวนี้
30 ไอ้ต้อมล่ะ
น่าจะได้ 20 มั้ง
อ้าว ทำไมได้ 20
ไอ้ทงได้ 10 จอดแล้วไปขับเลยต้อม
อ๋อ ไอ้ทงได้ 10 จอด
ผมสายยาว
สายยาว เสี่ยนนท์สายยาว เพราะว่าคนขับไม่พอครับ เดี๋ยวจะให้สับแล้วเดี๋ยวผมไปขับรถไถแทน เอากับข้าวลงก่อน กับข้าวลงมาให้ทีมงานก่อน นี่ซื้อกับข้าวสดมาครับ น้ำแข็ง โอ้ พอดีไม่เจอรถน้ำแข็งเลยว่าจะหาน้ำแข็งบดมาใส่ ไม่มีรถน้ำแข็งก็เลยซื้อในร้านค้ามาเลยครับนี่ ดูกับข้าวกันหน่อย ผัก เน้นกินผัก วันนี้ก็มีผักแล้วก็มีเนื้อหมูครับ จารย์โออุตส่าห์กางเต็นท์อย่างดีเลย เมื่อวานไม่ได้นอนจ้อย ได้กลับบ้านครับ 2 วันอีก2 วันน่าจะจบครับงานนี้ นี่มีผักมีอันนี้เนื้อไก่ น่องไก่ นี่น่องไก่ครับ กับ หมูสับ น่องไก่กับหมูสับ เอ็มร้อยก็มีครับนี่ครับ เอ็มร้อย เอ็มร้อยไม่ค่อยมีใครกินเลย กินไม่เป็นหรือเปล่า ใช่ไหม เอา แช่ผักไว้ แก้ว เอ้ยลืมแตงกวานี่หว่า นี่ เรียบร้อย กับข้าว เดี๋ยวพาไปดูว่าใครเป็นคนขับรถไถครับ โอ้แจ๋วเลย สูงแล้วสูงแล้วเกือบได้ระดับแล้ว ความใหญ่พอแล้วครับตอนนี้ แต่ยังไม่ได้ครับฝั่งนี้ต้องใส่เพิ่มอีก ต้องขยายออกมาฝั่งนี้อีก ตัวมันยัง โอ้นี่ใหญ่แล้วนี่ แจ๋วเลย อลังการเลยครับทีนี้ อลังการงานสร้าง เออคืออยู่ดิ คืออยู่ เอ็งอะขับรถไถคือแล้ว
คือแล้วร้อนจน
หกล้อขายเลย ฮะ
ร้อนจน
เอ็งขับหกล้อไม่เหมาะสมหรอก เอาจอดทำไมน่ะ
คุณแสนก็พาลูกไปหาหมอเลย
ฮะ
คุณแสน
บอ ไอ้ธงมันจอดทำไมน่ะ มันครบ20แล้วบ่ อ๋อมันสับรถ ฝั่งนี้ต้องใส่เพิ่มอีกเนี่ย นี่เลย เรา ตรงนี้ไปนี่เลยเด้อ เนี่ย ต้นนี้เลยอ่ะตัดตรงไปนี่เลย อันนี้ใหญ่พอแล้วตรงนี้ น่าจะโอเคแล้วแหละ เพิ่มความสูงเลย ความใหญ่ได้แล้วตรงนี้ อันนี้ความใหญ่ได้แล้ว เพิ่มสูงเลยตัดขึ้นไปนิดหน่อย สัก50 เซน แต่ตรงนู้นน่ะตรงมุมนั่นน่ะ
ขยาย
ใส่ตัดตรงไปต้นกระถินรงค์เลย เองได้เท่าไหร่แล้ว
ฮะ
เขาได้เท่าไหร่แล้ว20
น่าจะ20มั้งไอ้ธงวิ่งไอ้ธงมันวิ่งรอบแรกมันวิ่งกับเจนนท์ได้10เที่ยวมามันจอดขึ้นรถผม
10 อ๋อ
ไอ้ธงขับรถผมน่าจะได้20เลยผมรู้สึกตรงนั้น มีเจนนท์แล้ววิ่งยาวคนเดียววันนี้เขาดูเถอะ
30แล้วนะ เราเมื่อเช้าทำอะไรกับข้าว
ผักกระปู
ฮะ ปลาดิ
ผักทอดอีก
ปลาดุกอ่ะ
ผักทอดอีก
ทำอะไร
ทอด
ทอด โอ้ ใครนอนเต็นท์เมื่อคืน เฮ้ย ปลาบ่นั่นน่ะ ใช่ไหม ตัวยังใหญ่เลย ดินนี้แน่นดีมากเลยครับ พรุ่งนี้น่าจะหมดดินนะ น่าจะจบงานพรุ่งนี้ คือต้องการเอาดินตรงนั้นให้มันหมดครับ ดินนี้แน่นดีมากเลย เหยียบบดอัดนี่แน่นเปี้ยเลยนี่ ไม่ต้องสืบเลยนี่ เนี่ย ดินมันเนี่ย บดทำถนนนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ สุดยอด ยกให้เลย เดินหน้าเหรอ เดินหน้าเหรอ เออ เดินหน้ามาเลย พรุ่งนี้มีลั่นแน่นอนครับ ลงไปชั้นล่างครับ มีลั่น มีลั่นพรุ่งนี้ วันนี้วิ่งสายยาวเลยเสี่ยนนท์ เห็นไหม เหยียบไปนี่ แน่นเปรี๊ยะ เลย เลย ตรงเลย ตรงเลย ไม่ต้องดัน ว้า เทแบบไม่ต้องดันเลยครับ สบาย ดินหายเลยดูอ่ะ ถอยถึงครับ ไม่ต้องดันเลย โอ้ ขนาดนี้ไม่มีพังแล้วมั้งเนาะ น้ำไม่มีเซาะพังแล้วมั้งเนี่ย ใหญ่รุ่นนี้บดอัดอย่างดีเลย ดูอะ
แต่อย่าให้มัน
มาตรฐานเลย
ข้างก่อนนะ ให้มันเซาะข้างๆ ก่อน
มาตรฐานเลยครับเนี่ย รถโม้ปูนวิ่งเข้าสบายเลยแหละ คือมันต้องการให้รถโม้ปูนวิ่งวนมาทางนี้ด้วย เราก็เลยต้องเทขยายชนต้นกฐินณรงค์นี่แหละ รถสมบัติแม่ครับคันนี้สุดยอดเลย ใช้มา11 ปีแล้ว ยังไม่ได้ทำสีสักรอบเลย สวยดีดิฟูโซ่ตัวเนี้ยผมชอบดิ เฮ้ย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 แอบลายแท้ อ๋อ มึง ไม่ต้องดันเลย ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
มันเบิก
ดังอะไร
ดังหัว
ฮะ
ยาง
เป็นไร
ยางมันเตะ
ฟูโซ่ สวยดีดิรุ่นเนี้ย คอนโซลสวยดี ตรงนี้ต้องใส่ออกมาอีกนิดหน่อย ฝั่งโน้นด้วย แน่นเปี้ย เดี๋ยวลงไปชั้นล่างนะลั่นแน่นอนท่านี้ เปิดทางขึ้นนี่เปิดขึ้นมาเลย เตือนเทป คันนี้กี่ปีแล้ว
ปีกว่า
ปีกว่าป่ะ
ครับ
จ้างเขาขับกี่ปี
ปีหนึ่งปีแหละ
1 ปี เสียนนท์จ้างเขาขับ1 ปี แล้วทำไมได้มาขับเอง ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เบื่อทำงานนอกแล้วบ่ เบื่องานนอกแล้วเป็นนายตัวเองดีกว่าเนาะ
เบื่อไอ้เป็นลูกน้องเขา
เออ
ทำอะไร ไม่ได้ดังใจเขาหรอก
เดี๋ยวไปซื้อน้ำให้ทีมงานก่อน อันนี้ทำไมต้องปิดมันเนี่ย
ปิดกันแดด
อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำให้ทีมงานก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน สวัสดีครับผม